ขณะนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีนะครับ ท่านมารอถวาย น้ำหลวงตานะครับ ครับสวัสดีญาติธรรมท่านทุกคนเลยนะครับเนาะ
ผ้าออกครับผ้าออกครับผ้าออกครับผ้าเอาออก
สาธุครับ สาธุครับผม นี่ก็ เป็นน้ำแดงใช่ไหมพี่
น้ำแดงค่ะพี่ได้ทานยัง เนี่ยแม่
<laughs> น้องทิ้งโทรศัพท์วิ่งไปเลยนะครับ ไปรอ ไปให้หลวงตาท่านได้เคาะหัวให้นะครับเนาะ ท่านไม่วางโทรศัพท์หลวงตาท่านก็เลยเดินผ่าน นะครับ ครับ อ่ะนี่ครับ
ลูกของขึ้นมาถวาย
เจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ทหารนะครับเนาะมารอรับพรจากหลวงตา นะครับเดี๋ยวจะพารับชมด้านหน้านี่
นั่งตัวตรงๆเลยครับตรงๆเลยครับไม่ต้องก้มครับตัวตรงๆครับ ตรงครับยื่นออกไว้ครับตัวตรงๆครับ
สาธุครับผม ตอนนี้มาถึงหน้าโรงเรียนโกสัมพีวิทยาแล้วนะครับ
เงยหน้าขึ้น
นั่งตัวตรง ตรงตรง
เออทำอย่างนี้นะครับนั่งตัวตรงๆครับ
นะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับขณะนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุทโธท่านได้จาริกธุดงค์มาถึงหน้าโรงเรียนโกสัมพีวิทยานะครับ โกสัมพีวิทยาแล้วนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน
ยื่นเข้ามาลูกยื่นหัวเข้ามา
ด้านหลังยื่นไปอีกนะครับด้านหลังหลวงตาจะไม่ถึงนะครับ
ยื่นหัวเข้ามาลูก
ฝั่งนี้เป็น เด็กๆนักเรียนที่โรงเรียนโกสัมพีวิทยานะครับ นะครับซึ่ง ก็ข้ามถนนมาจากฝั่งโน้น โรงเรียนฝั่งขวามือหลวงตา คุณครู คุณครูโรงเรียนครับหยุด
โรงเรียน
ครับ
มาคุณครูที่โรงเรียนนี้นะครับหลวงตาท่าน จะบอกนะครับท่านจะให้น้ำ อ่ะไปเลยคุณครู อ่ะ
โทรศัพท์มือถือวางครับ
อ่าเดี๋ยวจะนำน้ำนะครับคุณครูลงที่โรงเรียนโกสัมพีวิทยานะครับ สาธุสาธุครับผม นะครับนี่ก็เป็นเด็กๆนักเรียนที่โรงเรียนโกสัมพีนะครับ ที่ได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเรารับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็
โทรศัพท์มือถือวางกับพื้นลูกวางวางวาง ใครถือมือถือให้วางลงพื้นนะครับ
ครับตอนนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ ช่วงนี้นะ
มาเอิญเล่าเนี่ย
สาธุสาธุครับผม
ไม่เหมาะเลยเราอ่ะไม่รู้หน้าที่อะไร
เตรียมยกน้ำนะครับวางกุญแจกุญแจวางลงก่อนครับ กุญแจวางแล้วยกน้ำ อ่ะยกน้ำยกน้ำพี่
ยกน้ำยกน้ำถวาย ยกน้ำถวาย
จำวัดนี้ยังไม่ทราบคุณแม่รู้แต่ว่าตอนเที่ยงนี่ท่านจะพัก เช้าช่วงเที่ยงที่อบตโกสัมพีเนี่ยครับ เหลืออีกไกลไหมครับ
ไปเส้นเนี่ยจะข้างหน้านี่แหละจะไปเส้นนาโบสถ์หรือจะไปเส้นตรง
อ๋อ ตอนตอนนั้นยังไม่รู้ครับ ตอนนี้ถึงสะพานนะครับ สวัสดีครับผม
ดูตลอด
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับผม ไปนั่งข้างหน้าใหม่ได้พี่นะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้แล้วไปแคปเอาภาพได้ ไปนั่งรับพรอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ
ก้มเข้ามาลูกก้มเข้ามาก้มเข้ามาก้ม
ก้มเข้าไปอีกแล้วก้มเข้าไปอีกแล้ว
เข้ามาลูก
เข้าไปอีกเข้าไปอีกเออเข้าอีกครับ สาธุครับผม ครับสาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกทุกท่านนะครับแล้วก็เด็กๆนักเรียนนะครับโรงเรียนโกสัมพีวิทยานะครับ มารอรับพรจากหลวงตาบุญชื่นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ